สำคัญมากเลย เห็นไหมนี่ใกล้สุดเลยนะว้ายชกแล้วชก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 เขาขู่ด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ชูได้ยินเสียงไหมทุกคน น่ากลัวมากเลยอืม เมื่อกี้พ่อเอฟไม่ได้ระวังตัวนะ มัวแต่มอง นู่น นู่นเห็นไหม เห็นไหมทุกคน สวัสดีครับพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับ <coughs> ก็วันนี้ก็เตรียมจะกวาดเล้าทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก นะหน้าฝน พื้นมันจะชื้นนะครับขี้ไก่อะ มันจะไม่ค่อยแห้งนะครับ ถ้าไม่ค่อยแห้งเสร็จแล้วมันก็จะเหม็นอับเหม็นอะไรเงี้ยเราต้องกวาดออกไปที่หมักปุ๋ยก็ได้นะครับ ผมอย่างที่พี่เอฟทำไว้ได้บอกไว้ เอาตะแกรงไก่อะครับ ตะแกรงดำๆเรามาล้อมเป็นวงกลมๆแล้วก็เอาหญ้าใส่เอา เอาเศษใบไม้ ใส่แล้วก็เอาขี้ไก่ใส่อะไรเงี้ยแล้วก็ ปล่อยเขาไว้แล้วคอยรดน้ำทุกวันนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ย แล้วก็ดีกว่าทิ้งไปเปล่าๆแล้วก็ไปใส่ต้นไม้นะหรือไปใส่ดินอะไรตรงไหนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้ในร้าวอย่างเงี้ย ล้าวก็จะสกปรกแล้วก็เหม็นแล้วก็จะเป็น ที่บ่องบ่มเพาะเชื้อโรคได้นะครับไก่เราก็จะป่วยได้เนาะ ส่วนวันนี้นะฮะ จะมีจะมาเตรียมตัวรุ่นเนี้ย รุ่นนี้เดี๋ยวพอทำวัคซีนเสร็จปุ๊บพี่ก็จะปล่อยให้ออกมาเหมือนชุดรุ่นพี่เขาแล้วเพราะชุดรุ่นพี่เขาเนี่ยปล่อยแล้ว ก็ง่ายๆครับถ้าเกิดเราอยู่สุ่มนะครับถ้าเกิดอยู่สุ่มแบบเนี้ย ตอนเช้าเราก็ให้กินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็กินน้ำอันนี้ก็คือน้ำผสม ยาลงไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวพี่ก็เปิดสุ่ม เปิดสุ่มให้เขาวิ่งหากินทั่วๆไปอย่างเงี้ยเสร็จแล้วตอนเย็นเราก็ขยับสุ่มไปไว้ตรงที่นอนเขาแล้วก็เอาข้าวโรยเข้าไปข้างในแล้วก็เปิด เปิดให้เขาวิ่งเข้าไปกินนะครับถ้าเกิดมีพวกรุ่นพี่เขาเข้าไปด้วยเนี่ยเราก็ค่อยจับออกนะแล้วก็ งวมมุ้งให้นอนเหมือนเดิมนะแรกๆก็ทำประมาณนี้ก่อนนะครับ ทำให้เขาชินนะแรกๆเขาจะปล่อยปุ๊บเขาจะไม่ไปไหนเขาจะไปวิ่งหมอบตามมุมเพราะว่าจะโดนพวกรุ่นพี่เขาเนี่ย ไล่จิกนะถ้าเกิดเราปล่อยไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มวิ่งออกไปข้างนอกนะครับฝึกเขา ดีกว่าเราปล่อยเขาเลยแบบผักดิบอะ ปล่อยเขาออกไปเลยคราวนี้เขาก็ไปหมอบไปอะไรอดๆมั่งไม่ได้กินมั่งเครียดมั่งอะไรมั่งก็จะผอมป่วย แล้วก็เสียไก่ขึ้นมาได้เนาะ ตอนนี้กวาดล้าวเสร็จแล้วครับแล้วก็ ชุดนี้กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้ว เราก็ปล่อยเลยเปิดสุ่มปล่อยเลย นี่เขาก็ เนี่ยจะวิ่งนะอย่างที่บอกมาเขาจะวิ่งเข้ามุมกันเลยเพราะว่ากลัวรุ่นพี่เขา ไล่นะครับก็อยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็วิ่งออกครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาบน บนสุ่มเนี้ย ลงมาหัดเดินเล่นกับดินข้างล่าง ตรงนี้ เอาสุ่มนี้ไปปล่อย เสร็จแล้วตอนนี้เราก็มาจับสุ่มนี้ขึ้นมานอนนะครับ นี่คือการฝึกเขาเฉยๆเบื้องต้น เห็นไหมครับ เราก็เอาย้ายจากสุ่มนั้น เอาลงมาอยู่สุ่มนี้ ให้หัดอยู่ข้างล่างแบบนี้ครับ เขาก็จะได้เคย พอเราปล่อยสุ่มนี้ปุ๊บ แล้วก็ชุดนี้ก็จะมาอยู่แทน อ่า เขาก็จะได้เริ่มรับ รับเชื้อรับอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆปรับตัวได้นะ ก็จะได้ไม่ทรุด เขาก็จะเริ่ม เห็นไหม เขาก็จะเริ่มเดินออกไปละ เดินออกไป ค่อยๆเลาะออกไป เดี๋ยวเขาก็จะค่อยกินขอบขอบล้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมพอเริ่มชินปุ๊บเขาก็จะออกไปข้างนอก เขาก็จะเริ่มเดินออกไปนู่นเลยเห็นไหมก็คุยเคลียร์หากินนะ บางอย่างเขาไม่เคยไง ไม่จะได้เคยเห็นปะนี่ไงออกมาแล้วเห็นปะครับก็จะเริ่มลงดินแล้วนี่ยังไม่ได้ทำวัคซีนนะเนี่ย ชุดนี้ยังไม่ได้ทำวัคซีนนะรอให้เขาปรับตัวนิดนึงคือความจริงแล้วมันจะไม่โอเคนะถ้าเกิดไม่ได้ทำวัคซีนแล้วเจอช่วงโรคมาพอดีอะนะเขาก็จะป่วยได้นะครับอย่างน้อยๆก็อหิวาสักหนึ่งเข็มเนาะแต่นี้ยังจะปล่อยเขาประมาณนี้แต่แต่น้ำที่เขากินนี่คือพีเอฟใส่ใส่ยาละลายน้ำไว้แล้วก็ตั้งไว้เขาด้วยเขาก็จะออกไปเริ่มกินหญ้ากินดินอย่างเงี้ยเห็นไหมกินใบไม้เห็นไหมเห็นใบไม้เขียวๆอะไรอย่างเงี้ยกินหินกินกรวดหาแหล่งน้ำกินเริ่มฝึกเขาแล้วก็ตอนเย็นเราก็จับเขาเข้าสุ่มนอนเหมือนเดิมครับจับเขาเข้าสุ่มแล้วให้กินข้าวเปลือกกินอะไรตามเหมือนเดิมปกติก่อนนะแล้วก็งวมมุ้งนอนแล้วพอทำวัคซีนเสร็จปุ๊บเขาเริ่มแข็งแรงเริ่มชินแล้วเราก็ค่อยๆปล่อยเขายาวๆไปเลยนะมันก็ประมาณนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมช่วงนี้เนี่ย พี เอฟ เน้นแต่เรื่องไก่เล็กจังเลยอะไรประมาณนี้นะครับคือจะให้แง่คิดนิดนึงคือถ้าเกิดถ้าเกิดเราลงทุนนะครับลงทุนไปอย่างน้อยสักอ่ะตีตีง่ายๆสักสามหมื่นคือค่าอาหารค่ายารักษาโรคค่าพ่อแม่พันธุ์ค่านู่นนี่นั่นนะครับในชุดแรกนะเอาสักสามหมื่นก่อนได้ลูกไก่มาสักพอถึงระยะเวลาได้ลูกไก่มาสักเอ่อร้อยตัวเอาร้อยตัวนะแล้วก็พอพอโตเป็นหนุ่มลูกไก่ก็เหลือร้อยตัวไม่ดีเลยอ่ะไม่มีดีสักตัวเลยแต่เรายังมีไก่หนึ่งร้อยตัวซึ่งยังเป็นกับข้าวเป็นชั่งกิโลใช่ไหมก็ยังได้ทุนคืนนะกับ ลงทุนไปเท่ากันเลย ตอนแรกบอกลงทุนเท่าไหร่วะสามหมื่นอ่ะเท่าเดิมอะลงทุนทุกอย่างเท่าเดิมหมดเลยนะ แต่พอถึงเวลาที่ไก่โตเป็นหนุ่ม โตโตโตที่พอจะจับขายได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เหลือลูกไก่อยู่ ยี่สิบตัว ทะลึ่งใช้ได้มั่งไม่ได้มั่งอย่างเงี้ย คิดว่าแบบไหนคุ้มกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูแลตอนเล็กๆอ่ะให้มันรอดตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึงสักหกเดือนอย่างเงี้ย ดูแลดีๆเลยนะ เออเขายังอยู่อยู่ครบเลยทั้งร้อยตัวอย่างเงี้ยพอโตขึ้นมาเราก็มีโอกาสได้มากกว่า ใช่ไหมอย่างน้อยก็ยังมีตั้งร้อยตัวกับการลงทุนสามหมื่นกับ กับไม่ได้ดูแลมันเลย เออก็ดูแลไปแล้วแต่ไม่ได้ดูแลเล็ก ๆ แบบเนี้ยอย่างดีอย่างที่พี่เอฟดูแลอย่างเงี้ยแบบละเอียดอะไรอย่างเงี้ย พอโตขึ้นมามันเหลืออยู่สักยี่สิบตัวอย่างเงี้ย มันก็ แล้วก็แบบดีมั่งไม่ดีมั่งมันไม่ได้ดีทุกตัวนะไม่มีไม่มีผมพี่เอฟไม่เชื่อหรอกให้ตายไงก็ไม่เชื่อว่าใครเพาะไก่ออกมาร้อยตัว ดีหมดทั้งร้อยตัวไม่ไม่เชื่อเด็ดขาดนะครับผม มันก็ต้องมีแบบว่าปะปนกันไปอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะเราก็ดูแล เอาเท่าที่เราดูแลได้ที่มันแบบเน้นๆเนื้อเนื้อที่มันดีจริง ๆ นะครับ คือแบบว่าเราดูแลไหวจริงๆห้าแม่ สองพ่ออ่าหรือไม่ก็ห้าแม่หนึ่งพ่อ แล้วก็ ลูกไก่ชุดหนึ่งมีสักสามสิบสี่สิบตัวหรือร้อยตัวไม่เกินอะไรอย่างเงี้ยเท่ากำลังที่เราดูแลได้ ที่ดูดูแลได้คือหนึ่งดูแลความปลอดภัย ดูแลความสะอาด ดูแลเรื่องอาหารการกิน มีเวลาให้เขาพอสมควรแล้วก็ออกมาร้อยตัวมันก็ เอ่อเหลือเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันก็จะโอเคนะครับผมไม่ใช่ว่า มันเหลือนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเอาแบบว่าโอ้โหปีหนึ่งปีหนึ่งเพาะไปเลย ยี่สิบสามสิบแม่ลูกไก่ออกมาเหลือโตอยู่สิบแม่ค่าอาหารไก่กิน หนึ่งกำมือต่อตัวก็จริงแต่เวลาเราโรยข้างนอกอะเราโรยไม่ได้หนึ่งกำมือนะ เราโรยแบบให้อิ่มอะมันก็ทุนเพิ่มเข้าไปอีกใช่ไหม นั่นมันก็เลยต้องคิดให้มันละเอียดนิดนึง ถูกป่ะเออแล้วก็ต้องดูแลตอนเล็กเนี่ยรอยต่อระหว่างนั้นแรกเกิดมาเลยนะครับจนถึงสามเดือน ช่วงเข้าสี่เดือนแล้วเรากำลังจะปล่อยเนี่ย จะปล่อยออก จากอกเราอะจะปล่อยออกจากล้าวอนุบาลไปอยู่ข้างนอกเนี่ยแหละคือช่วงที่ไก่มันจะทรุดจะโทรมจะผอมจะป่วยจะตาย มันอยู่ตรงนี้หมดเลยรอดไม่รอดอยู่ตรงเนี้ย พอรอดขึ้นไปจะผอมหรือรอดขึ้นไปแล้วจะสมบูรณ์ก็อยู่ตรงเนี้ยถ้าเกิดเขาหากินเป็นเขาไม่ป่วย เขาก็โตสบายแต่ถ้าเกิดเขาหากินไม่เป็นเขาแค่แกนกินมั่งไม่กินมั่ง อมโรคก็โตไปไม่มีคุณภาพผอมๆอกแหลมๆ ขุนเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนก็เสียเวลานะครับอมโรคไว้ระบาดให้ชุดอื่นต่อไปอีก เอ่อบั่นทอนกำลังใจเราอีกเพราะว่าพอโตขึ้นมาไก่ ไม่ได้ขนาดไม่ได้คุณภาพไม่ได้ไซส์ไม่ได้ คือไม่ได้อะไรเลยได้แค่มันเดินหัวโดอย่างเดียวก็แย่นะครับ เออก็เลยอยากจะมาเนี่ยพีเอฟก็เลยปีนี้ก็มาทำตรงเนี้ยอย่างที่บอกว่าจะมาดูแลตรงช่วงที่แบบ แรกเกิดจนถึงเนี่ยสี่เดือน แล้วก็สี่ไปจนถึงหก หกไปจนถึงจับขาอย่างตัวหลังนี่ไง เนี่ยหกเจ็ดเดือนก็ประมาณเนี้ยเออมันก็ สมาชิกถามนี่ก็ปล่อยได้แล้วนะครับผมแต่เราก็ยังรอเพราะว่าขนหางอะไรก็ยังไม่เต็มที่นะครับยังไม่ได้ทำ ตอนนี้คือยังกำลังจะวางแผนเก็บกวาด จะทำเล้า ล็อกปล่อยถ่วงปล่อยเดินปล่อยรอขนสุดอะไรเงี้ยเออ วัน วันนี้ให้ดูความหล่อแบบชัดเจนหน่อยสีสันชัดเจนนะครับเพราะวันนี้ วันนี้ใช้กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับกล้องที่จับสีได้ชัดๆนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ ตัวนี้ก็น่าจะได้เต็มตัวก็น่าจะได้สักสองกิโลห้าขีด นะครับ อ่ะแล้วอย่างที่บอกว่าลูกไก่พอเราฝึกแล้วจะไปไหนนี่ไงเห็นไหมเราก็ค่อยปล่อยเขาก็จะค่อยๆกระเถิบกระเถิบออกมาแต่ที่สำคัญคือประตูร้าวใหญ่เราอย่าเพิ่งปล่อยเปิดนะครับเพราะว่าถ้าเขาวิ่งออกไปแล้วเขาจะกลับเข้าที่นอนไม่ได้ นะ ก็ประมาณนี้ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้จบการรายงานเพียงเท่านี้โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งอะไรวะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับเอาไว้มีใครมีอะไรก็ทักทายถามเข้ามาเดี๋ยวจะทำคลิปตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วไม่ใช่อะไรหน้าจอโทรศัพท์ไอ้หน้าหน้าจอ หน้าจอกล้องกำลังจะดับแบตหมดไม่ได้ชาร์จแบตไม่ได้ค่อยได้ใช้ตัวนี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย